กินให้หมดเลยนะ แล้วบัดนี้ได้กินรอบ นี่รอบที่สองนี่ มายามมื้อเช้าก็มายามมื้อแลงก็มารู้เวลาหิวหมาเขาสิกินข้าวมื้อละสองเวลา กินข้าวให้หมดเลย อย่าเลือกกินแตะกับ กินให้หมดเลย เออ กินแล้วก็ไปกินน้ำ กินแล้วก็ไปกินน้ำ กินแล้วบ้านอยู่ไหน หมาจร หมาจร แซ่บบ่ โอ้แสดงว่าแซ่บว่า ทำ ทำหมู หมู หมูคลุกข้าว เออ นึกว่าแต่มันสิกินน้อยๆคืออีขี้อีเนาะ ไป กินน้ำเลย